ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยกันอีกแล้วนะครับนี่เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะ อยู่กับทีม full Japan ของพี่นะครับน้องๆโอ้โห บอกเลย full นี้ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าเป็นเพชรในตมเลยก็ว่าได้นะครับน้องชายวันนี้พี่ก็จะมาใช้ full Japan ในการไต่ rank นะครับน้องชายจะมาลองดูกันที่ว่ามันจะไหวหรือเปล่าส่วนใครที่ถามว่า full Japan นั้นจากไหนนี่เลยครับน้องชายเอาจากที่แลกดาวตรงนี้เลยนะครับผม ไปเราไปลุยกันดีกว่า
Round it. Chance of filling our ears, press list of could haves and should haves.
แล้วจังหวะนี้เนมาให้สวย โอ้โหกายยุ ทธไม่ให้ไปไม่ให้ไปเข้าไปขวางไว้
And that was just poor decision-making and a weak execution.
เข้าไปขวางไว้ แตะแตะสวยอ่ะ เอ้า ฟาวเหรอ เอาชี้ จุดโทษเฉยเฮียอะไรเนี่ย
Order from the referee, it's a penalty.
โอ้โห กูถามจริง โอ้โห อะไรกรรมการ
And that really is the last thing they wanted to do.
เกิน กรรมการ มึงซื้อกรรมการแล้วอย่างเงี้ยเกินไปว่ะ โอ้โห กระแทะนิดเดียวก็ไม่ได้
This to make it 1-0.
ซ้ายขวา ซ้ายหรือขวา ตรงกลางเนี่ยไงกูเดา นี่ไงกูว่าแล้วเชียว โอ้โห
Never any doubt.
แค่นี้ต้องชำระบอกเลยไอ้น้อง
Too risk-taking at this stage.
เซนจิคา กาวะเปลี่ยนแกน
There's plenty of time left yet.
มาจังหวะนี้อ้าวโล่งๆหลุดมาถึงลูคัสเฟอร์นันเดส ลูคัสเฟอร์นันเดสจะเปิดมาสวยๆ โอ้โห เป็นไงล่ะ บอกแล้วไอ้น้องพี่จะเอาคืน นี่ เจอซูซูกิกูเข้าไป ไง ซูซูกิฮอนด้าเวฟ125 กูตามมา
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender.
เดี๋ยวก่อนมึง เดี๋ยวก่อนบอกเลย เจซุสป้ายมาถึงเจ้าฟิลิก
João Felix.
เจ้าฟิลิกจ่ายมาโล่งๆ ถึงแรชฟอร์ด
Played out to the left flank.
ปิดแรชฟอร์ดทำไมวะเนี่ย โอ้โหแรชฟอร์ดเปิดเท้า ซ้ายเหรอเฮ้ยแล้วโขกได้ด้วย
It's a good looking climbed up big.
โอ้โห เกิน โอ้ดวงมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยแรชฟอร์ดเปิดเท้าซ้ายแล้วเปิดดีด้วยนะประเด็น โอ้โห โดนนำเลยวะ 2-1
Look, that was a technical interaction of great football.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอาคืน มีขัด รองเท้ากันด้วย <laughs> ได้เล่นบอกเลยดิโดนกูบ้างเดี๋ยวก่อน
That has gone down a treat.
ตรงนี้ไหลมาถึง แล้วก็ถึงซูซูกิอีกแล้ว ซูซูกิป้ายมา
He's on the back foot.
ถึงลูคัสเฟอร์นันเดส อ้าว แล้วเปิดมง
Look at the space here.
คมคมโขกก็เรียบร้อยดีครับ เอ้า ล้ำหน้าเหรอ
And the assistant referee rightly gives him offside.
โอ้โหอะไรอาจารย์โอ้โห นิดเดียว ไม่นิดเดียวเยอะเลย <laughs> ตอนนี้ให้มาถึงชนาทิพย์ ชนาทิพย์พลิกได้สวยแล้วป้ายมาถึงลูคัสเฟอร์นันเดสลูคัสเปิดมาอุซุมิโขก
Shot could be on.
โอ้โห ชนเสาเข้าไปเลยเป็นไงล่ะ มึงมาดิ โอ้โห อย่าดูถูกพลังเจแปนด้วย โอ้โห บอกเลยโสมญี่ปุ่นมันของดีไอ้น้องที่บอกเลย
There at all.
แล้วจังหวะนี้ชนาทิพย์จ่ายสวยๆให้เพื่อนเล่น one two 1-2 ชิ่ง โอ้โห สวยถึงอุซุมิ อุซุมิ double touch ไปทีนึง double touch ที่ อุซุมิแหวกมาอุซุมิ
He's shifting through the gears here.
double touch อีกทีนึงโอ้ติด <laughs> เฮ้ยยังได้อยู่ เอาไม่ได้ เอาเกี่ยวสวย อุซุมิให้มาเพื่อน เอาถูกยิง โอ้ติดบล็อก โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Osako!
โอ้นวลจัง วะ
That could spell trouble.
อุซุมิ ให้เพื่อนมา เอาโดนอีกแล้วอุ้ย อ้าว ส้มหล่นแล้ว ปั่นโค้งๆ
He's going for goal!
นากาโตะ โอ้โห แม่งมารับอยู่มือเลย
Well, he should have done better.
บอลหลุดมา อ้าว ง้างเต็มหลอด ซัด โอ้โห ติดอีก
Oh, good read.
ลูคัสเฟอร์นันเดสเกี่ยว โอ้ยโอ้โห
Now that the ball's come loose.
กระโดดบอลโชว์ได้เอาให้มาถึงยังไงจังหวะนี้ ลูคัสเฟอร์นันเดสเปิด
Flings in a...
ชนาทิพย์ โอ้โห ชนาทิพย์ super sub โอ้โห ไงล่ะไอ้น้องบอกเลยนี่ขัดรองเท้าคืนนี่ไงล่ะบอกแล้วมึงโดนกูมึงขัดรองเท้าเหรอรู้จักเปล่าพี่เจรู้จักเปล่าพี่เจชนะทิพย์อะ แล้วก็ปีดปีดจบเกมนะครับน้องชายเอาชนะไป3-2นะหืดขึ้นคอเหมือนกัน ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับน้องชายใครที่อยากจะสะสมนักเตะญี่ปุ่นพี่นำเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบาย